สวัสดีครับเราพบกันแล้วนะครับกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกสำหรับวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับมาไล่พร้อมๆกันเลยนะครับว่าอากาศบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับ เริ่มกันที่ภาพแรกนะครับเป็นแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับยังคงเห็นมวลอากาศเย็นนะครับปกคลุมบริเวณของประเทศไทยตอนบนนะครับทะเลจีนใต้นะครับ มาแล่เมฆกันบ้างนะครับ เมฆนะครับกับเมฆฝนนะครับในช่วงเช้านี้นะครับจะพบกลุ่มฝนกลุ่มเมฆส่วนใหญ่อยู่ทางตอนบนของภาคและก็ทางตอนบนนะครับที่เพชรบุรีประจวบและชุมพรครับ ถึงเรดาร์นะครับเรดาร์ชุมพรนะครับในฝนกันบ้านนะครับพบกลุ่มฝนครับ เป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังแรงนะครับกลุ่มบริเวณของจังหวัดประจวบนะครับและชุมพรกบริเวณอ่าวไทยนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัว ข่าวหาฟังเป็นระยะระยะครับให้ประชาชนระวังฝนหนักด้วยครับ มาถึงเรดาร์ทิ้งฟ้านะครับเวลาสดนะครับพอฝนนะครับบริเวณอ่าวไทยนะครับเป็นเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับข่าวหาฟังนะครับ มาแล่รายงานอุณหภูมิกันบ้างครับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่34องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอำเภอชะวางจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วน อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะครับวัดได้ที่ 22.4 องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่และอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ มาแล่รายงานปริมาณน้ำฝน24ชั่วโมงนะครับห้องภาคใต้ตอนออกนะครับจะพบกลุ่มฝนนะครับรายงานกลุ่มฝนเป็นเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเป็นหนึ่งแห้งนะครับวัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ 24.1 มิลลิเมตรที่อำเภอชวีจังหวัดชุมพรครับ ครับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกนะครับก็ได้มีประกาศเตือนนะครับเนื่องจาก มวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงนะครับอีกระลอกนึงนะครับกำลังแรงจากประเทศจีนก็แผ่ลงมาในประเทศไทยตอนบนนะครับทำให้มรสุมนะครับที่พัดปกคลุมบริเวณของอ่าวไทยและภาคใต้นะครับมีกำลังแรงขึ้นนะครับก็เตือนพี่น้องทั้งนิดนะครับตั้งแต่ประจวบลงมาเลยนะครับประจวบชุมพรไปลงแต่สุราษฎร์นะครับนครพัทลุงสงขลาแล้วซ้ำจังหวัดนะครับให้ระมัดระวังนะครับฝนหนักตึงหนักมากนะครับอาจจะทำให้เกิด เรื่องของลมกระโชกแรงครับที่สิ้นไปนะครับอาจจะทำให้น้ำท่วมฉับพลันได้น้ำป่าไหลหลากนะครับสำหรับพี่น้องชาวเรือนะครับให้มาทำในการเดินเรือนะครับแล้วก็เงินเล็กมาฟังนะครับโดยเฉพาะวันช่วงวันที่22ถึง25นี้ครับ มาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้สำหรับวันนี้มั้งครับจะพบจะว่ามีฝนนะครับบางแห่งนะครับแล้วก็มีฝนหนักได้ บางพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักได้บางแห่งครับเป็นรายละจังหวัดครับเพชรบุรีนะครับอยู่ที่ 20% นะครับส่วนประจวบชุมพรจะเยอะสักนิด40% นะครับส่วนสุราษฎร์ลงไปอยู่ที่ 30% ครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับเช้านี้วัดได้ที่ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 ถึง 34 องศาเซลเซียสนะครับยังไงฝากพี่น้องนิดนึงครับให้ระมัดระวังนะครับจากข้องมีฝนฟ้าคะนองครับอาจจะทำให้เกิดเรื่องลมโชกแรงได้นะครับแล้วก็พี่น้องชาวเรือนะครับให้ระมัดระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ครับสำหรับลมนะครับลมตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นไปเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นประมาณ 1 เมตรนะครับเป็นฝนฟ้าคะนองก็มากกว่า 2 เมตรส่วนนครศรีธรรมราชลงมานะครับเป็นลมตะวันออกความเร็วลมอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่น 1-2 เมตรเป็นฝนฟ้าคะนองก็มากกว่า 2 เมตรครับ มาถึงการคาดหมายลักษณะอากาศ7วันล่วงหน้านะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตอนบนนะครับเพชรบุรีลงมาถึงสุราษฎร์ธานีนะครับเกณฑ์ของฝนอยู่ที่ 40-60% ของพื้นที่นะครับส่วนการสะสมของฝนอยู่ที่เกณฑ์ น้อยถึงน้อยมากครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะครับนครศรีธรรมราชลงมานะครับวันนี้นะครับเกณฑ์ฝนอยู่ที่ 30% แต่ตั้งแต่วันที่ 22นะครับจนถึง 27นะครับฝนก็เพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบรายงานข่าวพยากรณ์อากาศเพียงแค่นี้ครับสุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ครับขอบคุณไม่ลาครับตัดชาสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน